ผู้ปกครองพบกันอีกครั้งนะคะในชั่วโมงของวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นชั่วโมงที่สองแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและศูนย์เช่นเดิมนะคะ แต่วันนี้ นะคะจะเป็นเรื่อง ของจำนวนนับแล้วนะคะ หนึ่งถึงสิบเรามาทบทวนกันเพราะ ครูมั่นใจว่าน้องๆป .หนึ่ง หลายๆคนนะคะเป็นน้องๆป .หนึ่ง ใช่น้องๆป .หนึ่ง หลายๆคนเนี่ยได้เรียนเลขหนึ่งถึงสิบมาแล้วจากอนุบาลนะคะทีนี้เรามาทบทวนกันนิดนึง ที่สวนนะวันนี้เดี๋ยวครูจะพาไปสวนนะคะพาไป เที่ยวชมสวนของลุงชมลุงชมปลูกปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้เยอะแยะหลายชนิดมากเลยลูกเรามาช่วยกันดูนะคะนักเรียนมาช่วยกันนับว่าผลไม้แต่ละชนิดอ่ะมันมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ อ่า เริ่มที่ นี่คือลูกอะไรคะทุเรียนนะคะทุเรียนมี หนึ่งผลนะคะลูกหนึ่งผล ต่อไป ต้นต่อไปต้นอะไรคะ ต้นมะม่วงนะคะมะม่วงมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สองผลนั่นเองค่ะ ต้นต่อไปนะคะ ใครดูออกบ้างว่าต้นอะไรอันนี้คือต้นฝรั่งค่ะฝรั่งมีกี่ผลนักเรียนลองมานับดูกันนะคะหนึ่ง สอง สาม กี่ผลคะสามผลนะคะ ต่อไป เรามานับ แอปเปิลดูบ้างนะคะแอปเปิลมีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะแอปเปิลมีทั้งหมดสี่ผลนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสวนลุงชมใหญ่มากไปดูค่ะว่ามีอะไรอีก อืม สวนลุงชมนะคะมีต้นอะไรอีกคะต้นส้มนะคะต้นส้มมีกี่ผลมานับกัน หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า ต้นส้มมีทั้งหมดห้าผลนั่นเองนะคะ ต่อจากต้นส้มมีต้นอะไรอีกนะนักเรียนรู้จักไหมเอ่ย ต้นมังคุดนั่นเองนะคะมังคุดนะคะนักเรียนหลายคนอาจจะเคยกินนะ มังคุดสีม่วงๆน่าทานจังเลยมานับกันค่ะว่ามังคุดมีกี่ผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มังคุดมีทั้งหมดหกผลค่ะ แหมเต้นเต้นเต้นมีอีกต้นหนึ่งต้นอะไรนะเนี่ย ต้นน้อยหนานักเรียนเคยกินไหมคะรู้จักกันไหม อืมน้อยหนามีกี่ผลมาช่วยกันนับนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด น้อยหน่ามีทั้งหมดเจ็ดผลค่ะ ต่อไปต้นต่อไปรู้จักกันไหมเอ่ย ต้นชมพู่ค่ะเรามานับกันนะคะว่าชมพู่ของเรามีทั้งหมดกี่ผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชมพู่มีทั้งหมดแปดผลค่ะ ไปดูค่ะนอกจากเป็นต้นไม้ยืนต้นแล้วนะคะลุงชมยังปลูกต้นไม้ นะคะ พืชแบบพืชไร่นะคะ มาดูกัน นี่ต้นอะไรคะสับปะรดนั่นเอง สับปะรดของลุงชมมีทั้งหมดกี่ผลคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าผลค่ะใช่ไหมเก้านะคะเก้าผลนะคะสับปะรดของลุงชมมีทั้งหมดเก้าผลนะคะ มามาดูแตงโมกันค่ะแตงโมของลุงชมปลูกได้ผลผลิตเยอะมากเลยแตงโมของลุงชมมีกี่ลูกนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แตงโมของลุงชมมีทั้งหมด สิบผลค่ะเก่งมากโอ้ผลไม้ของลุงชมเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปสรุปกันค่ะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบที่นักเรียนนับได้แล้วเนี่ย ถ้าต้องเขียนเป็น สัญลักษณ์แทนจะเขียนอย่างไรนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ เมื่อกี้เรานับได้แล้วทุเรียนหนึ่งผลหนึ่งลูกก็ได้นะคะทุเรียนหนึ่งลูกเนี่ยถ้าเราเขียนเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้สองแบบค่ะแบบแรกเลยการเขียนแบบ ฮินดูอาราบิก หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเลขอาราบิกก็ได้ค่ะเขียนแบบเลขอาราบิก กับเขียนแบบเลขไทยนะคะนี่คือสัญลักษณ์ แทนนะคะคำว่าหนึ่ง แทนจำนวนนับว่าหนึ่งนะคะทุเรียนหนึ่งลูกเขียนเป็นเลขอาราบิกก็จะได้แบบนี้ค่ะอ่าเดี๋ยวครูเขียนให้ดูเนาะ นี่ เลขหนึ่งอ่าเดี๋ยวก่อนนะ เลขหนึ่งนะคะ เขียนไม่ค่อยสวยนะ เลขหนึ่งไทย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่คือตัวอย่าง เช่นกันค่ะเวลามาที่ มะม่วงสองผลก็จะเขียนเลขสองแบบนี้มีสองอาราบิกสองไทยนะคะ ฝรั่งสามผลก็จะเขียนได้เลขสามแบบนี้ กับสามไทยนะคะ เลขเอ่อแอปเปิลมีสี่ผลเราจะตัวแทนด้วยเลขอาราบิกด้วยเลขสี่อาราบิกและเลขสี่ไทยนะคะ อ่ามาดูต่อค่ะ ส้มนะคะห้าผล เลขอาราบิก นะคะเขียนแบบนี้แล้วก็เลขไทย มังคุด หกผลนะคะนี่คือเลขอาราบิกแล้วก็เลขไทย น้อยหน่า เจ็ดผลก็จะมีเลขอาราบิกแล้วก็เลขไทยแบบนี้นะคะ ชมพู่แปดผลแทนด้วยเลขอาราบิกแล้วก็เลขไทย ต่อไปค่ะ สับปะรดเก้าผลนะคะก็จะแทนด้วยเลขอาราบิก แล้วก็เลขไทย แตงโมสิบผลก็จะเป็นเลขอาราบิกนะคะมีหนึ่งกับศูนย์แล้วก็เลขไทยมีหนึ่งกับศูนย์เช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะไม่ยากเลยนักเรียนสามารถดูหนังสือควบคู่ไปนะคะแต่อาจจะไม่ได้เหมือนในตัวอย่างสักทีเดียว นะคะนักเรียนอาจจะดู ในหนังสือเรียนนะคะแต่หนังสือเรียนจะเป็นรูปภาพของอย่างอื่นนะคะก็ใช้คู่กันได้นะคะเลขหนึ่งถึงสิบเหมือนกันนะ เลขหนึ่งถึงสิบเหมือนกัน สามารถดูได้เลยนะคะ ทีนี้ นะคะต่อไปเรามาดูภาระงานกันบ้างที่วันนี้ ครูจะให้ทำนะคะวันนี้ครูจะให้ทำแบบฝึกหัด หน้าที่สิบหกนะคะหน้านี้ให้นักเรียนวาดภาพแสดงจำนวนตามที่กำหนดค่ะวาดภาพแสดงจำนวนตามที่กำหนดนะคะอ่ะมาดูค่ะข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะคะก็บอกว่าลูกบอลหนึ่งลูกก็ให้นักเรียนวาดลูกบอล หนึ่งลูก ครูก็วาดไม่ค่อยเก่งนะคะ วาดกับเมาส์มันยากนิดนึง อ่าวาดลูกบอลหนึ่งลูกนะคะอ้าวข้อสองค่ะยางยางลบสามก้อนนะคะหนูก็วาดยางลบไปตามใจหนูเลย วาดง่ายๆไม่ต้องวาดยากนะคะ ได้ไหมคะ โอเค อ่ะ ต่อไป ข้อสามหนังสือสองเล่ม อ่ะ มาดูหนังสือสองเล่มนะคะ วาดได้สวยกว่าครูนะ ครูวาดในเมาส์มันวาดยากนิดนึง วาดไปสองเล่ม วาดที่เท่าที่หนูวาดได้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะ ทำเองนะคะ หัดทำเอง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ มีทั้งหมดสิบข้อนะคะ วาดตามคำสั่ง ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอ่านก็ได้ค่ะ บางคนเห็นแค่อ่านคำง่ายๆได้ก็อ่านเอง แค่นี้ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ